รัฐบาลยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายด้านเลยนะคะ มาดูเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ทางกระทรวงคมนาคมค่ะเขาบอกว่าจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชน สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อตั๋วเดินทางได้เดือนละ 750 บาท ที่บริเวณช่องขายตั๋วทั่วประเทศ และยังมีลดอีก 10% อีก 5 กลุ่มค่ะ เรามาฟังกันนะคะ เรื่องนี้ค่ะนางสาวเกณิกาอุ่นจิตค่ะ ผู้ถือได้กล่าวถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในการใช้สิทธิ์เดินทางกับรถโดยสารบขส.ขอให้ยื่นบัตรแสดงตัวในการซื้อตั๋วโดยสารค่ะ และต้องเป็นผู้เดินทางเองเท่านั้น จากนั้นก็ซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.ภายในวงเงิน 750 บาทต่อเดือน กรณีที่ค่าโดยสารเกินวงเงินที่ได้รับต้องจ่ายส่วนต่างเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ โดยเดินทางไปกับรถโดยสารบขส.ได้ทุกเส้นทาง สามารถใช้ร่วมกับสิทธิ์ลดหย่อนอื่นๆได้ ตามเงื่อนไขที่บขส.กำหนด ซึ่งสามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วบขส.ค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อซื้อตั๋วโดยสารแล้วไม่สามารถคืนตั๋วได้ทุกกรณี แต่ว่าสามารถเลื่อนการเดินทางได้ภายใต้เงื่อนไขที่ทางบขส.กำหนดไว้นะคะ กระทรวงคมนาคมค่ะ ถือได้ว่าเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และเป็นการกระตุ้นรายได้จากการใช้บริการรถโดยสารประจำทาง สร้างสัมพันธ์อันดีกับผู้โดยสารกับผู้ให้บริการบขส.จึงใช้สิทธิ์ส่วนลดพิเศษ 10% ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะในการซื้อตั๋วโดยสารสำหรับกลุ่มผู้โดยสาร 5 หน่วยงานพันธมิตรด้วยกันค่ะ ได้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสม.ค่ะ นักเรียนหรือนักศึกษาจากสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม บุคลากรสังกัดบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน บุคลากรสังกัดกรุงเทพมหานคร และบุคลากรสังกัดกระทรวงคมนาคมค่ะ โดยเงื่อนไขการรับสิทธิ์ค่ะ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวสังกัดหน่วยงานของท่านควบคู่กับบัตรประชาชน โดยข้อมูลในบัตรต้องเป็นปัจจุบัน ณวันที่ใช้สิทธิ์ ให้ผู้ใช้สิทธิ์แจ้งความประสงค์ขอรับส่วนลดในโครงการ พร้อมกับรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ที่จุดบริการจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.ทั่วประเทศ สามารถรับสิทธิ์ส่วนลดได้ตั้งแต่วันนี้ นะคะ ไปจนถึง 30 กันยายน 2567 ทุกเส้นทางภายในประเทศ แต่ว่าขอสงวนสิทธิการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ แล้วก็เงื่อนไขนั้นก็จะเป็นไปตามที่บขส.กำหนดค่ะ ท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์นะคะ โทรไปสอบถามข้อมูลกันก่อนการที่จะใช้สิทธิ์หรือว่าการเดินทางต่างๆ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 537 8737 02 537 8737 หรือว่า call center ค่ะที่หมายเลข 1490 เรียกบขส.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ